สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่รับชมนะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็สิมาถ่ายรีวิวรถนะครับ รถคันนี้ลูกค้าเมืองเลยสั่งจองไว้นะครับ ก็เอาไปเฮ็ดสีเสร็จกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น NKR 130 แรงนะครับ ปี 46 พี่น้องจำกันได้บ่ครับ เดิมเป็นรถตู้นะครับคันนี้ เป็นรถตู้นะครับ ลูกค้าสั่งเฮ็ดเป็นกระบะคอกนะครับ กระบะคอกนะครับ มาเบิ่งงานสีนะครับ งานสีก็ถือว่าเก็บออกมาสวยงามนะครับ สีสันนะครับ ลูกค้าเพิ่มเติมใส่หมวก นี่นะครับ นี่ ด้านข้างของรถนะครับ ขึ้นแผงเหล็กใหม่นะครับ ขึ้นแผงเหล็กตรงนี้สิบ่มีฮูเข้าไปนะครับ นี่เป็นร่อนแบบใหม่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ส่วนกระสอบกระซี่ลูกค้าก็สั่งพ่นกันสนิมใหม่นะครับ จัดให้ไปนะครับผม เดี๋ยวก็สิได้นำไปติดตั้งคอกนะครับ นี่ด้านท้ายบั้นท้ายนะครับ สวยงามนะครับ ไปเฮ็ดสีน่าจะได้ประมาณเกือบ 3 อาทิตย์แล้วนะครับ อาทิตย์หน้าน่าสิได้นำรถส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เหลือติดตั้งคอก กับเก็บพวกระบบต่างๆ นะครับนี่ หุ้มบงหุ้มเบาะนะครับ เราก็สิได้ถอดเบาะ <coughs> เบาะก็สิได้หุ้มใหม่สองฝั่งนะครับ สำหรับเบาะ นี่สีภายในสีเดิมนะครับ บ่ได้เฮ็ดสีใหม่นะครับ ข้างในเฮ็ดแต่ช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ สำหรับรถคันนี้ ลูกค้าเมืองเลยนะครับผม ก็ขอแจ้งข่าวในคลิปนะครับ เพิ่นก็เป็น FC นะครับ FC อยู่ในช่องนี่นะครับ มาเบิ่ง เพิ่นเบิ่งแค่คลิปนะครับ เพิ่นเบิ่งแค่คลิป เพิ่นก็โทรมานะครับ โทรมาสั่งเฮ็ดนะครับ อาจสิช้าแหน่จักหน่อยนะครับผม มันกะงานสีมันหน้าฝนนำ แล้วก็ต้องรอคิวนะครับผม ถือว่าผ่านมาได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็สิเป็นคอกนะครับ ขึ้นคอก ขึ้นคอกก็เป็นอันเสร็จนะครับ กับเก็บงานต่างๆ นะครับ นี่อาจจะเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นำนะครับ ได้เฮ็ดติดสติกเกอร์ให้ลูกค้านำ <coughs> โอ้ จับครับ เป็นอู่สีประจำที่ไปเฮ็ดอีกอู่หนึ่งนะครับ อยู่ทางอำเภอสตึกนะครับ เฮ็ดหมดคันนี่บ่ถึง 20,000 นะครับ นี่ แต่มันมาเพิ่มหมวกนำนะครับ เพิ่มหมวกขึ้นมานำ อะไรเถี่ย นี่นะครับ ให้พี่น้องชมเล่นไปนำกันคร่าวๆ นะครับ รถคัน FC ฮีโน่คันนั้นก็เอาไปจอดเฮ็ดสีหัวนะครับ เอาคันนั้นไป เอาคันนี้มานะครับ รอชมเบิ่งไปนำกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผม ก็ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับผม อย่าลืมติดตามผมไว้นำกันแล้วกันนะครับผม เบิ่งไปเบิ่งมา มีรถคันถืกใจก็สิได้มาเบิ่งไปใช้งานกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปส่ำนี้นะครับผม